สวัสดีครับ ก็อยู่กับ SCUM เช่นเคยนะครับ ภารกิจของเราก็คือเราจะมุ่งผมจะมุ่งหน้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ่อ แซด สาม นะครับ จะมุ่งหน้าไป เอ สาม นะครับ เห็นคนครับด้านล่าง ว่ามันบวกผม อ๋อ มันเป็น NPC อื้อหือ <laughs> เออ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมัน มันเป็น PVE ใช่ไหมล่ะ เออ เสียดาย <laughs> เพราะลืมไปว่าระบบเนี่ยมันเป็น NPC นะครับ แล้วตอนนี้ถ้าเราบุกไปในเมืองเนี่ย NPC เนี่ยมันก็จะทำร้ายเรานะครับ โอ้ ใช่ใช่ใช่ผมลืมไปเอง เทิงไปตอนนี้ เอ้ยผมเข้าใจว่า เอ้ย ปกติมัน คือมันเป็น เขาเรียกอะไร เหมือน เหมือน NPC เนี่ยเขาจะดูแลเมืองอะครับ ผมก็ เอ๊ะ ปกติถ้าเป็นคนน่ะ คือ คือผม อย่าง อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาเล่น SCUM เนี่ย หลายวันแล้วครับ หลายเดือนเลยแหละ เพราะว่า เอ่อ ไม่ ไม่ได้ เอ่อ อัปเกรดคอม มันก็เลยแบบเล่นไม่ได้นะครับ มันก็เล่นได้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อย อ่า กราฟิกมันไม่ค่อยถึงนะครับ โอเค ผมมาเกิดใหม่นะครับ พร้อมกับไม่มีอะไรติดตัวเลย <laughs> โอ้ย ห่าเอ้ย โดน NPC ตีตาย โอ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย ให้ผมเข้าใจว่าเป็น เป็นแบบ เออ เป็นผู้เล่นใหม่แบบผมที่ ที่เข้ามาเล่นนะเนาะ เออ ไหนได้เป็น NPC แม่งตีผม จุยเลย เสื้อจานแดง เราไปตู้หลังก่อนดิเราไล่มาแต่ไปตู้ไป เออผมอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ เอ สอง สะพาน เอ สอง ครับ นี่อะไรวะเนี่ย เสื้อ เดี๋ยวสีนี้ดีกว่า สีนี้สวยกว่า โอเค อะ ตรงนี้เป็นเสื้อ เสื้อแขนกุดเหรอ โอเค เปลี่ยนไปเลย โอเค ป่ะ เราไปหาของต่อครับ NPC แม่งโหดว่ะ นี่ผมก็เข้าใจว่าเป็นไอ้นี่ เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็น เอ่อ ผู้เล่นเนาะ ก็เรา เออ เข้าไปก็ไม่ตีเขาด้วยนะ ใส่ใจดี <laughs> แม่งโดนบวกมาเรียบร้อย หน้ากากมอไซค์ ดับหนึ่งใหม่ ที่ต้อง ต้องฟาร์ม ต้องรีบหาอาวุธนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจอซอมบี้เราจะสู้ไม่ได้นะไฟแช็ก แบตเตอรี่ไม่จำเป็น นาทีนี้ หมวกไหมพรมเหรอ ถุงมือขับรถเหรอ ใส่ถุงมือดีกว่า ถุงมือขับรถมา กระสุน เอ พี โอเค กระสุน โอ้โห เรามีกระสุนเพียบเลย แต่ไม่มี <laughs> ไม่มีอาวุธเว้ยภาวนาอย่าให้เจอซอมบี้แล้วกัน นาทีนี้ ถ้าเจอเราก็ไม่ไหวนะ ยาง ล็อกปิกไม่จำเป็นนะ นาทีนี้ ตัวนี้มันเหมือนมันเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เป็นฐานร้างป่ะ เราเข้าไปดูกันนะครับ มาด้วยกันก็ เฮ้ย รองเท้ารองเท้ากระต่าย ใส่ไม่แห้งเลย <laughs> อืม บังเกอร์ร้างเหรอ คือตอนนี้ภาวนาอย่างเดียวคือไม่อยากเจอซอมบี้นะครับ ถ้าเจอนี่ผมมีปัญหาแน่ เพราะผมไม่มีมีดนะครับ ที่จะต่อสู้ โอ้ยกล้วย ของกล้วยกล้วย หินรับมีด ในบังเกอร์มีปืนไหม มันต่อไป โอ้โหกางเกง โอ้โหมีอะไรให้กูใช้บ้างเนี่ย อืม ไม่มีอะไรเลย เราลงมาข้างล่างบังเกอร์ โอ้เจอแต่อาวุธลูกสุนเน่าๆอ่ะ โอ้เนี่ยเน่าเลยอะ สภาพ แมกกาซีนเหรอ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ลูกกระสุนไม่จำเป็น ตอนนี้ตรงตรงนี้อยากได้เป็นไอ้นี้มากกว่าเป็น อาวุธปืน โอเค ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดที่เราโดดร่มลงมานะ ฝั่งนู้นครับ เมื่อกี้เราโดดน่าเราน่าจะโดดตรงแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เรามีศัตรูเพิ่มก็คือเป็น NPC นะครับ NPC อ๋อนี่เรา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  search แล้ว อีกเหตุผลหนึ่งที่ดีคือถ้าเรา search แล้ว เอ่อ เราไม่เจออะไรเราก็วางไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ วางแบบนี้ นี่มันจะได้รู้ว่าข้าวของที่มันวางกองเนี่ยเรา search แล้ว เราจุดนี้เรา search แล้วมีอะไรไหมในนี้ มีแต่อิฐเฟี้ยงหัวได้ไหมวะ เราเข้าฝั่งนี้ดีกว่า เครื่องเล่น หมวก นี่ไง กูเจอปืนละ เจอปืน เจอปืนแต่ไม่มีลูก ลูกซองไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก ลูกกระสุนลูกซอง ลูกปลาออกจากกางเกง สวย บอกเลยสวย สวย บอกเลย หมวกนี่เปลี่ยนได้ไหมหมวกนี่ โอเค หมวกเก็บไว้ก่อน โอเค เอาละ เอาละ <laughs> ฟาร์มใหม่ ไอ้บ้าเอ้ย โดน NPC ตีตาย มันขึ้นได้ไหม มีอะไรหรือเปล่า จุดนี้ไม่มีอะไรเว้ย ไปกันต่อ ไปกันต่อ NPC ตีกูเหรอ ได้ เดี๋ยว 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 นี่ น้ำเปล่า อันนี้อะไรมายองเนส เครื่องเล่นซีดี เออ อันนี้ <coughs> ถั่วยาว ตะปู ไม่จำเป็น ตอนนี้นาทีนี้คือของที่จะให้เรารอด ที่เราจะสู้กับพวกซอมบี้ หรือจะเป็น เอ่อ สู้กับ เขาเรียกอะไรอะ NPC เหรอ เมื่อกี้อะ แตงกวา กระสุนขอทิ้งแล้วกันอันนี้ เอาแตงกวาไว้เก็บไว้กิน มีถุงมือ ถุงมือเรามีแล้ว ได้ปืน แต่ยังขาดลูกนะครับ เราต้องขาดลูกซองอะ ลูกสูงลูกซองอะ หมวกไม่จำเป็น ของโชโก้ แม่งมันคิดว่ากูไปขายชาเปล่าวะ <laughs> ถุงมือ แมส ไขควงเสื้อจานแดง หมวกไม่ทิ้งก็ขอเก็บไขควงไว้ แต่เหมือนเดิม ไขควงก็ไม่มีล็อกปิก ไขอะไรไม่ได้เหมือนเดิมแหละ สกิลไม่ถึงด้วย นี่น่าจะเป็นอาหาร เก็บไปได้ไหมเนี่ย ได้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  ไม่ได้ก็ไม่เอา โบกี้รถไฟนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ มีด อ่า สวย บอกเลย ตัวนี้ นี่ มีดนี่ ตัวนี้ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ จิ้มได้อยู่ อ่า โอเค ตัวนี้เครื่องตรวจจับโลหะ มีดไม่ต้องไปแล้วนะเปิด search ดูก่อนเผื่อเจอของดีๆ ไม่มีไม่ดี ได้มีดก็ดีอ่ะได้มีด ได้มีดก็พอจะบวกได้ อ่า เครื่องดัดเหล็ก น็อต อาวุธปืนนี่แบบ แทบไม่เจอเลยอะ เดี๋ยวเราจะไป ด้าน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปจุด อ๋อ เขาเรียกอะไรอะ ฐานเรือป่ะ ซอมบี้ไม่มีปลอดภัย ท่าเรือ <laughs> ทีนี้แหละของจริงผมบอกเลย ทำไมเหรอ เมื่อคนอยู่ในพุ่มไม้หุ่นยนต์จะมองเห็นหุ่นอย่าบอกว่ามีหุ่นยนต์ เหี้ยมีหุ่นยนต์จะเอาจะสู้ให้ได้เดี๋ยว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  เดี๋ยว มีหุ่นยนต์เหรอ ยิงซอมบี้ มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไหนอะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าอยู่ด้านหน้านี่แหละ ถ้าได้ลูกซองอะสวยบอกเลย กล่องล็อกพิก พยายามย่องให้เบาที่สุดอะ ผมได้ยินเสียงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อในบ้าน อ๋ออยู่ในบ้าน เดี๋ยวดูออกมาได้ไหม ลอง ปืน สวย บอกเลยสวยเลย ของดีของดีไว้ในนี้ มีปืนก็ต้องมีแม็ก <laughs> เฮียมีแม็กยังไม่มี แต่เราใส่ทีละนัดได้ท่านผู้ชมใส่ทีละนัดได้ โอ้ได้ปืนเว้ย โอเค จุดนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ เพราะท่าเรือรู้สึกว่าเราจะเจอของดีๆ นั่นแน่ ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ช่วงนี้ โอเค ไม่มีอะไร เอ็ม อาร์ อี นะ เอ็ม อาร์ อี อาหาร แปดสิบ อันนี้ทิ้ง ของกินก่อนของกิน มันจำเป็นอะของกินอะโอเค ใส่ได้ อยากได้กระเป๋าเว้ย ไม่มี Zombie เลย แม็ก กระสอบ หมวก อืม เหมือนจะเป็น อันนี้หรือเปล่า NPC NPC เหรอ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  โอ้เจ็บเลยตอนนี้ เอ่อ สา อืม เจ็บเลย มันชอบมี NPC แบบนี้แหละ โอ้โห เซ็งจังเว้ยเดี๋ยว ตอนนี้เจ็บ ตอนนี้เจ็บ เดี๋ยว หาจุดก่อน ทำแผล อืม ทำแผลไงวะ นะนะ ลืม เอ่อ ดื่มหมด ตอนนี้เราเสียเลือด โคตรเกลียดเลย NPC เนี่ย อืม เกี่ยวไหมถ้าเราแบบเหมือนเราอยู่ เราอยู่ในจุดฟาร์มแล้วถ้าเรากลับเข้ามาใหม่เนี่ย NPC มันจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มันจะเหมือนเหมือนเรามันจะตรวจจับพบว่าเราอะเหมือนล็อกอินออกตรง ตรงแมปอะเนาะ อุ๊ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดน NPC อีกแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ฟาร์มมา <laughs> โอ้ ตายห่าเลย นี่เกิดไหนวะเนี่ย ยากวะเนี่ยเล่นถ้าเราเล่นแบบเราไม่มีเพื่อนนะครับ ลงเกาะลงเกาะ